เดือนสิงหาคมนี้วิ่งไหนดี
คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนอยู่กับ YouTube นะคะ Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ อ้อยนะคะ
ตีใหญ่ไฟกระพริบปึ๊บปึ๊บ
และในคลิปนี้นะคะเราก็จะมีรายละเอียดนะคะในงานวิ่งที่น่าสนใจนะคะ ในเดือนอะไรคะ
เดือนสิงหาคมนี้มีกี่สัปดาห์คุณรู้ไหม
สี่สัปดาห์ไหมคะ
ผิด
อ้าวเหรอมีกี่
<laughs> มีห้าสัปดาห์
มีห้าสัปดาห์นะคะ
ครับสามสิบ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่และสามสิบเอ็ดสิงหาคม
โอ้โห เดือนนี้ได้วิ่งกันฉ่ำเลยนะคะ
ห้าสัปดาห์
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในอาทิตย์แรกเลยค่ะอาทิตย์ที่สามสิงหาคมนะคะ
ครับ
มีงานอะไรดีๆคะคุณ
ก็มีงานเยอะเลยนะครับแต่งานแรกที่เราต้องแนะนำคือพัทยาเทรล
ค่ะ โอ
งานใกล้บ้านเราเนาะ
้ ใกล้บ้านเราค่ะ ก็คือปีที่แล้วเราก็ไปมานะคะ พัทยาเทรลนี่นะคะ สามารถไปดูในคลิปของเราได้นะคะ ในรายละเอียดของเส้นทางนะคะ ในปีนี้เขามีระยะอะไรบ้างคะคุณตีใหญ่คะ
ครับพัทยาเทรลมีสองระยะนะครับคือสิบโลและห้าโลจัดที่แหลมบริไฮ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ท่าเรือแหลมบริไฮนะครับเมืองพัทยานะครับก็บริเวณท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะล้านนะครับก็จะมีพื้นที่โล่งแล้วก็จัดวิ่งบริเวณเขาติดกับชายหาดเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาเรียกตัวเขาเองว่าเป็นเทรลง่ายๆ เทรลคุณหนูนะคะ คือเหมือนว่าคนที่เพิ่มเริ่มหัดใหม่ก็สามารถที่จะมาวิ่งเทรลนี้ได้อยู่ในเมืองพัทยาเห็นบรรยากาศ จุด
ชมวิวสวยงาม
ชมวิวของพัทยานะคะ จุดสำคัญที่หลายคนอาจจะไม่เคยขึ้น แสดงเช่นพัทยา ป้ายพัทยานะคะ
ก็ตอนนี้เป็นราคาปกตินะครับ ห้าร้อยสล็อตสำหรับสิบกิโลนะครับแปดร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ห้ากิโลเนี่ยมีเหลืออีกสี่ร้อยสล็อตนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อืม
มี สิบโลกับห้าโลนะครับจะมีสิบโลจะมีถ้วย mug finisher นะครับก็คือจะเป็นพิเศษ
อืม
limited สำหรับพัทยานะครับสมัครเจ็ดร้อยเก้าสิบแต่ว่าได้ mug นะครับ
ในมาคล้ายๆแก้วเก็บความเก็บความเย็นเก็บความร้อนเนาะ top สามสิบด้วย top สามสิบของผู้ชายและผู้หญิงจะได้รับอะไรคะของ สิบเค
ครับ สิบกิโลก็จะมี top สามสิบเป็นหมวกนะครับหมวกที่ระลึก top สามสิบนะครับ
ค่ะ อื ม โอ้ดูดีเชียวใช่ไหมคะ
ส่วนห้ากิโลก็จะมี top ยี่สิบ
ก็ได้เป็นหมวกเหมือนกันเนาะ
เป็นหมวกทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับแล้วก็นอกจากนั้นห้ากิโลยังมีผ้าบัฟให้ด้วยนะครับ
โอ้ดูดี โห ดีจังเลยนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะก็มีถ้วยรางวัลให้ด้วยนะคะ ถ้วยรางวัลก็เป็นรุ่นอายุ อุ้ยมีเงินรางวัลด้วยนี่คะคุณ
เงินรางวัลนะครับมีด้วยสำหรับสิบกิโลเท่านั้นนะครับที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ
โอ้ ค่ะ อืม
ในแต่ละรุ่นอายุเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพัน และแปดร้อยบาท
ซึ่งรุ่นอายุก็จะแบ่งตั้งแต่
โอ้
under สามสิบ ลงมา แล้วก็ สามสิบ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเก้า แล้วก็ หกสิบ อัพเนาะ จะเป็นรุ่น
ครับถ้าใครมานี่ได้ถ้วยรางวัลนี่คุ้มเลยนะครับเหมือนวิ่งฟรีเลยนะครับและได้เงิน
ค่าได้เงินรางวัลใช่ไหมคุณหมายถึงไงได้ไหมอ๋อค่ะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ นี่ก็คืองานแรกนะคะ เป็นงานที่น่าสนใจนะคะ คือพัทยาใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะ
One, two, three, come on! Come on, come on.
เป็นบันไดตู้ไฟนะครับแดดร้อน
ส่วนงานถัดไปก็คืองาน
Scenic Half Marathon จังหวัดระยองนี่นะครับ
นี่ค่ะ ปีที่แล้วเราก็ไปมาหลายปีแล้วนะคะ
ปีที่แล้ว เราไปมา
ก็บรรยากาศดีมากเลย เพราะว่า
วิ่งริมชายหาดนะครับตั้งแต่หาดแหลมเจริญ
ใช่ ใช
หาด่สุชาดา แล้วก็
หาดแสงจันทร์
หาดแสงจันทร์นะครับสามหาดวิ่งไปและกลับนะครับไปสิบกิโลกลับสิบกิโลนะครับ
ค่ะ ก็ถ้าใครที่จะทำเวลาเนาะทำ พี บี ทำ New พี บี สนามนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามนะคะ เพราะว่าทางตรงเลยค่ะ ถ้าสำหรับระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลก็ตรงไป สิบ กิโล แล้วก็วกกลับมาอีกนะคะ ก็จะก็จะถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลพอดี ส่วน สิบ เค นะคะ ก็วิ่งไป ห้า กับ ห้า ทางเรียบเนาะคุณศรีใหญ่เนาะทางเรียบ
สำหรับคนที่อยากไปทำเวลาทำ นิว พีบี
ค่ะ
นะครับเหมาะสมนะครับงานนี้เพราะว่าไม่มีเนินแล้วก็แต่ว่าบางปีจะมีลมนะลมแรง
ใช่ใช่ อ่า ปีสองปีที่เราไปมีลมแรง
ครับมีลมแรงก็ต้องดูตามเป็นปีถ้าเกิดมีพายุเข้าอาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ถ้าเกิดลมสงบเนี่ยทำเวลาได้ดีแน่นอน
ปีที่แล้วทำเวลาได้ดีเลยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นวิ่งที่หาดแหลมเจริญ ซึ่งตรงนั้นก็บรรยากาศดีนะคะ เขาการจอดรถเนี่ยเขาจะให้จอดรถเนี่ยไปที่วัดเนาะ
ครับ
ที่วัดแหลมเจริญแล้วก็รถสองแถวมาซึ่งสะดวก
แล้วมีรถสองแถว รับมา
แล้วเขาก็ปิดถนนได้ดีมากเลย ปีนี้ราคาค่าสมัครอยู่ที่เท่าไหร่คะ
มีทั้งหมดสองระยะนะครับยี่สิบเอ็ดกิโลและสิบกิโล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปล่อยตัวตอนตีสี่ครึ่งกับตีห้านะครับสิบ ยี่สิบเอ็ดโลเนี่ยตอนนี้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับมี finisher นะครับสิบกิโลแปดร้อยห้าสิบบาทไม่มี finisher
ค่ะ
ถ้าพูดตามตรงแล้วน่าสมัครยี่สิบเอ็ดโลนะครับเพราะว่าได้เสื้อสองตัวเพิ่มหนึ่งร้อยบาทเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็งานนี้นะคะ เขาบอกนิดนึงเขานี่เขามีเสื้อแบบนี้ให้ ก็คือถ้าคุณสมัครแบบ ห้า
สามหนึ่ง
สาม หนึ่งก็คือ ห้า สนาม ก็คือวิ่ง
สามปี
สาม ปีเป็นหนึ่งซีรีส์
หนึ่งซีรีส์
ถ้าคุณสมัครแบบนั้นเป็นแพ็กเกจนะคะ ก็จะได้เสื้อแบบนี้นะคะ นี่คือด้านหน้านะคะ สวยมาก และนี่คือด้านหลังนะคะ
ด้านหลัง โอ้เป็น finisher นะครับคุณศศิคุณได้มาแล้วนะครับ
ค่ะ
เสื้อ finisher ทั้งหมดห้าสนามนะครับก็มีปรานบุรีระยองจันทบุรีสองสนามนะครับแล้วก็กระบี่
ค่ะ คือต้องวิ่งให้ครบภายในสามปี อันนี้เราวิ่งครบแล้ว เราก็จะได้เสื้อตัวนี้ใส่สวยมาก ใส่กับยีนสวยมากเลยนะคะ
อุ๊ยมีเงินรางวัลด้วย
อ่า
คุณอยากรู้ไหม
งานอยากทราบเลย เพราะว่างานงานนี้เงินรางวัลค่อนข้างสูง มีอะไรบ้างคะ
ก็ มีเฉพาะ overall ยี่สิบเอ็ดโลนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดโลสำหรับ overall ยี่สิบเอ็ดโลอ๋อแล้วก็สิบกิโลก็มีนะครับสำหรับ overall นะครับแต่ว่าไทยเนี่ยเฉพาะ overall ไทยยี่สิบเอ็ดโลเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ยี่สิบเอ็ดโลเริ่มจาก สองหมื่น หมื่นห้าพัน และ หนึ่งหมื่น
นี่คือ overall ทั่วไป
ทั่วไปแล้วก็สิบกิโลทั่วไป
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย และ ห้าพัน บาท
และพิเศษสำหรับ overall ไทย
ยี่สิบเอ็ดโลเท่านั้นนะครับ overall ไทยเพิ่มอีก
ค่ะ
หมื่น ห้าพัน หนึ่งหมื่น และ ห้าพัน บาท
ส่วนถ้วยรางวัลนะคะก็จะมีค่ะ
มีห้ารางวัล
และ
แล้วมีรางวัล top ร้อยด้วย
ใช่ทุกครั้งของ
น้อง
ซีนิก เขา
มีน้องตุ๊กตาให้
ก็เป็นตุ๊กตาให้ทุกปี top ร้อยนะคะ
ครับก็เป็น top ร้อยสำหรับยี่สิบเอ็ดโลทั้งชายและหญิงนะครับ
ใช่ค่ะก็ไปลุ้น top ร้อยกันได้นะคะแล้วที่นี่นะคะเขาก็มีอายุมากกว่าเจ็ดสิบด้วยถ้วยรางวัล
ถูกต้องครับ
นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานเนาะคุณตีใหญ่เนาะที่เราก็ไปทุกปีแล้วเราก็ชอบบรรยากาศชอบการจัดงานซึ่งการจัดงานเนี่ยก็จะเป็นของ Lace Up ใช่ไหม
ใช่ครับ
ของ Lace Up นะคะ Lace Up นี่จัดงานดีมาก
งานนี้มี Elite Label ของ World Athletics ด้วยนะครับเป็น
อื
Road Race Label นะครับ
ม ค่ะ
World Athletics นะครับ ก็คือได้รับมาตรฐานของ World Athletics ด้วยครับ สมควรไปวิ่งนะครับ
อย่างยิ่ง
ใช่ใช่ อาทิตย์ถัดไป สิบ สิงหา มีงานอะไรคุณอยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะมีงานอะไรที่เด็ดๆบ้างคะ
วิ่งทะลุหมอก สองพันยี่สิบห้า เขาค้อ เพชรบูรณ์
โอ้ได้ข่าวว่างานนี้นะคะมีทุกระยะเลยไม่ว่าจะเป็นห้าโลสิบโลยี่สิบเอ็ดและสี่สิบสองอยากทราบราคาค่าสมัครค่ะคุณตีใหญ่
ครับสี่สิบสอง เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ฮาล์ฟมาราธอน เก้าร้อยเก้าสิบ มินิมาราธอน สิบ โล เจ็ดร้อยเก้าสิบ fun run ห้าเก้าศูนย์ นะครับ และมี charity สองพัน บาททุกระยะนะครับ
เนาะโอเคเลยแล้วก็ได้ข่าวว่างานนี้นะคะก็จะวิ่งในบรรยากาศของเขาค้ออันสวยงามเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเขามีรางวัล
ครับ ก็มีเงินรางวัลก็จะเป็น
เงิน
overall ไทยและ overall ทั่วไปนะครับ สาม หนึ่งถึงสาม
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ก็จะมีเงินรางวัลสำหรับ half สำหรับมาราธอน สี่สิบสอง ฮาล์ฟมาราธอนก็มี สิบกิโลก็มีนะครับ
ค่ะ
ก็สมัครสามารถสมัครได้ในร้านลานะครับ
นะคะ
เข้าไปที่ร้านลา search วิ่งทะลุหมอก เขาค้อวิ่งทะลุหมอกมาราธอน สองพันยี่สิบห้า นะ
ค่ะ
ก็สามารถสมัครได้บรรยากาศดีน่าไปนะครับสำหรับคนที่พลาดเขาค้อมาราธอนก็มาวิ่งทะลุหมอกกับเขาค้อเส้นทางอาจจะใกล้เคียงกัน
ในอาทิตย์นี้นะคะก็ยังมี
วันพิเศษ
งานสำคัญเนาะในวันพิเศษเป็นวันอังคารนะคะ
ครับผม
งานอะไรคะ
ก็เป็นงาน สิบสอง สิงหา Run for Mom นะครับ ครั้งที่ สามสิบ แล้วนะครับ
โอ้จัดมาหลายปีแล้วนะคะ
ครับ
ปีที่แล้วเราก็ไปมานะคะ บรรยากาศดีวิ่งขึ้นสะพานสามสะพานนะคะ
สามสะพาน
สนุกสนานกันไปนะคะ
มีตั้งแต่ระยะ half mini fun run และเดินวิ่ง หนึ่งจุดแปด กิโล
เอ๊ะ
สี่ระยะเลย
เดี๋ยวนะสามสะพานหรือสี่สะพานกัน
สามสะพาน
สามสะพานใช่ไหมคะไปกลับก็หกสิ
ใช่ ใช่ครับ
ไปกลับก็หกเนาะ ปีที่แล้วเราก็ไปมาก็สนุกดีนะคะ ลืมลืมงงๆค่ะ ราคาค่าสมัครเท่าไหร่คะ
โอ้ค่าสมัครนี่ตัวเลขแปลกดีนะครับ แปดร้อยสิบสอง สำหรับ half
ค่ะ
ห้าร้อยสิบสอง สำหรับมินิ ห้าร้อยสิบสอง สำหรับ fun run และเดินวิ่ง หนึ่งจุดแปด กิโล ห้าร้อยสิบสอง
ค่ะ
ควรสมัคร half หรือไม่ก็มินินะครับ fun run ก็ไม่คุ้มนะครับ
อ๋อ แต่ หนึ่งจุดแปด
เพราะราคาเท่ากัน
กิโลเนี่ยเขาวิ่งกันอยู่ข้างในเองนะ ปีที่แล้วจำได้ว่าวิ่งจบกลับเข้ามาแล้วก็เขาก็ปล่อย หนึ่งจุดแปด กิโลวิ่งเดินวิ่งกันอยู่ข้างใน ก็ถือว่าดีนะ พ่อแม่ลูกก็วิ่งด้วยกัน เพราะมันเป็น Run for Mom ไงคุณใช่ไหมคะ
ถูกครับอุ้ยมีสมัครคู่ด้วยนะครับ
อ่า ราคาเท่าไหร่คะ
ได้รับส่วนลดด้วยนะครับ จาก แปดร้อย ก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็คือลดไปประมาณหนึ่งร้อย
อ๋อ
บาทสำหรับ เอ่อ ฮาล์ฟมาราธอน
ค่ะ
มินิก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นคู่ เก้าร้อยสิบสอง บาท สองคน
อื
ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ
ม ไม่แพง
เป็นราคาที่คุ้มค่า fun run เดินวิ่งก็คู่ก็ เก้าร้อยสิบสอง ส่วน วี ไอ พี ก็มี หนึ่งพันสิบสอง บาท กับการกุศล สองพันสิบสอง บาทนะครับ ไม่จำกัดระยะทางสามารถลงอันไหนก็ได้ครับ
งานนี้เขามีถ้วยรางวัลยังไงบ้างคะคุณปีที่แล้วจำได้ว่าน้องหมูน้อยนะคะ ได้อันดับหนึ่งนะคะ ได้ถ้วยพระราชทานไปเลยค่ะ
ครับ ก็มีเป็นรุ่นอายุนะครับ เอามี โอ อ ด้วย
อ๋อ มีเงินรางวัลด้วย
ครับผมก็ ห้าพัน บาท เออ หกพัน บาท และถ้วยรางวัลสำหรับไทย
ค่ะ
ส่วนต่างชาติไม่มีเงินรางวัลนะครับ
ค่ะ เป็นเฉพาะสัญชาติไทยนะคะ
แล้วก็ มินิมี สี่พัน บาท โอ อ ไทยชายไทยและหญิงไทย ส่วนต่างชาติจะไม่มีเงินรางวัล มีแต่ถ้วย
มีเงินรางวัลของรุ่นอายุด้วยนะคะคุณจำได้ปีที่แล้วเขาก็มอบรางวัลให้
โอ้
หนึ่งถึงสาม
สามรางวัล
ค่ะ
ห้าพัน สี่พัน สามพัน ในแต่ละรุ่นนะครับ แปดสิบ เอ่อ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สามสิบถึงสามสิบเก้า
ค่ะ
สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า และ หกสิบ ปีขึ้นไป
อ๋อนี่ของฮาล์ฟมาราธอนใช่ไหมคะ
ฮาล์ฟมาราธอนมินิไม่มี
อ๋อมินิไม่มีนะคะ
เดี๋ยวนะ
แล้วก็มีนักวิ่งแฟนซี
แล้ว เว้ยนักวิ่งแฟนซีได้สามรางวัลนะครับ
ใช
อัน่ดับหนึ่ง สามพัน สองพัน และ หนึ่งพัน ตามลำดับ
เป็นนักวิ่งแฟนซีนะคะ ก็มีรางวัลให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่างานนี้เป็นอีกหนึ่งงานเนาะที่น่าสนใจนะคะ คุณตีใหญ่เนาะ
ครับ ถ้าใครอยู่กรุงเทพว่างๆวันหยุดนะครับ ก็ไปออกกำลังกายกับพ่อกับแม่ได้นะครับ ชวนคุณแม่ไปวิ่งไปรับรางวัลกัน
ใครอยากรู้จักเส้นทางยังไงก็ไปดูได้ในคลิปของ Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่ง สิบสอง สิงหา Run for Mom ปีที่แล้วค่ะ
ครับผม วีคถัดไปวันที่ สิบเจ็ด สิงหา มีงานอันหนึ่งที่เราแนะนำนะครับ ก็คือ Bangkok Airways ตราด Half Marathon สองพันยี่สิบห้า ครับ
โอ้บางกอกแอร์เวย์เขาก็มีเป็นซีรีส์ของเขาเนาะ
ไปจังหวัดตราดนะครับ คราวนี้
ค่ะตอนนี้ค่ะไปจังหวัดตราดนะคะค่าใช้จ่ายค่าสมัครราคาเท่าไหร่คะ
มีทั้งหมด สาม ระยะนะครับ ยี่สิบเอ็ด สิบ และ ห้า คาสมัครเก้าร้อย
อื่ ม
หกร้อยห้าสิบ และ หกร้อย บาทสำหรับ ห้า กิโล
โอเคก็น่าสนใจ
อุ๊ยนอกจากนั้นมีเด็กด้วยนะครับ ราคาเด็ก สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง
ซึ่งก็งานนี้นะคะก็จะมีสำหรับเด็กด้วยเนาะสำหรับเด็ก
โอ้ อันนี้ตราดนี่วิ่งสำหรับเด็ก แปดร้อย เมตร
ๆอ่า
แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ที่วิ่ง ยี่สิบเอ็ด สิบ และ ห้า โลเนี่ย เริ่มที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด
อ๋อสนามกี
สโมสรตราด เอฟ ซี
ค่ะก็คือการจัดงานนะคะจัดที่สนามกีฬาจังหวัดตราดเนาะ
ยี่สิบเอ็ด โลเนี่ยได้ไปวิ่งที่สระสีเสียดนะครับ ก็เป็นสระน้ำน่าจะเป็นใจกลางเมืองตราดนะครับ สำหรับคนที่อยากไปเที่ยวชมเมืองตราดก็แนะนำนะครับ ถ้วยรางวัลก็มี overall ยี่สิบเอ็ด โลกับ สิบ โล
ค่ะ
ส่วน age group เนี่ยก็จะประมาณ สิบ ปีนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า สามสิบถึงสามสิบเก้า
อืม
สี่สิบ สี่สิบเก้า
อืม ค่ะ
อุ๊ย มี เจ็ดสิบ up ด้วยนะครับ
โหสำหรับคนเจ็ดสิบนะคะก็น่าไปรุ้นรางวัลนะคะ
ห้า กิโลไม่มีการแข่งขันนะครับ จะมีแค่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด กับ สิบ กิโลนะครับ ที่มีการแข่งขัน
โอเคนะคะงานของทางบางกอกแอร์เวย์นะคะก็เป็นงานหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเขาก็จัดมาหลายปีแล้วนะคะ
ก็มีส่วนลดพิเศษของการซื้อตั๋วด้วยนะครับ ถ้าใครไปในงานนี้จะได้คูปองส่วนลดนะครับ สำหรับการซื้อตั๋วเครื่องบินบางกอกแอร์เวย์นะครับ อุ๊ยรูปฟรี
อุ้ย รูปฟรีงานนี้รูปฟรีนะคะ
<laughs> รูปฟรีนะครับ สำหรับคนที่อยากได้รูปเยอะๆนะครับ งานวิ่ง
ค่ะ
งานรูปฟรีเยอะ
และ และการสมัครก็ไปสมัครได้ที่ไทยรันใช่ไหมคะ
ครับผม เข้าไปไทยรันยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ
โอเคได้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่น่าสนใจค่ะที่ถัดไปนะคะเป็นอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมก็มีงานใหญ่นะคะที่นักกีฬานะคะอีลิทหลายๆท่านรอคอยก็คือ
songkhlamarathon สอ องพันยี่สิบห้า ครับ
ทำไม Elite ถึงรอคอยคะคุณตีใหญ่
งานนี้นะครับเป็นการเป็นสนามในการคัดตัวนักกีฬาซีเกมเลยนะครับเพื่อที่จะไปเป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะครับ
อื ม
ถ้าใครมีลุ้นสถิติในการเข้าแข่งขันซีเกมได้เนี่ยแนะนำว่าควรไป
แล้วถ้าใครอยากจะวิ่งกับ Elite นะคะ งานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แนะนำค่ะ แล้วค่าสมัครอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับก็ สี่สิบสอง โลเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบเอ็ด เก้าร้อย สิบ โล หกร้อยห้าสิบ และฟารัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับผม
โอ้โห ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ จัดงานนะคะ เขาจัดที่ไหนคะคุณตีใหญ่คะ
สนามณยิมเนเซียม สนามตินณสุรานนท์นะครับ
ค่ะ ก็คือจัดที่ที่เทศบาลเปล่าคะคุณ
ใช่ครับ
ซึ่งงานนี้นะคะก็มีนักวิ่งนะคะ elite ชาวไทยนี่ไปกันหลายท่านเลยแล้วเสื้อก็โอ้สวยนะคะ งานนี้เนี่ยแน่นอนเลยคิดว่ามีเงินรางวัลนะคะ คุณคุณตีใหญ่คะมีเงินรางวัลแบบไหนบ้างคะ
โอ้ ก็เป็นนานาชาติมีชายและหญิง ชาย สามหมื่น หญิง หนึ่งหมื่น เอ้ย สามหมื่น สำหรับ สิบ กิโลนะครับ
ค่ะ
โอ้นี่ สิบ กิโลนะครับ สามหมื่น กับสาม กับ สามหมื่น ทั้งชายและหญิงโอเวอร์ออลนานาชาติ
เอา อ๋อ
สำหรับ ทั่วไปชาวไทยนะครับ ถ้าเป็นคนไทยเริ่ม
ค่ะ
ห้ารางวัล สองหมื่น หมื่นสี่ หนึ่งหมื่น แปดพัน และ หกพัน
อื
นี่สำหรับ
ม
สิบ กิโลนะครับ
อ้าวแล้วดูยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ต้องเยอะขึ้นดิครับ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ก็เริ่มจากโอเวอร์ออลทั่วไป สี่หมื่น ทั้งชายและหญิง
ค่ะ
ส่วนชาวไทยนะครับ มี ห้ารางวัล เริ่มจาก สามหมื่น สองหมื่น หมื่นสี่ หนึ่งหมื่น และ แปดพัน บาท อันดับสุดท้ายคือมาราธอนนะครับ
มาราธอนโอ้เงินเยอะเลยมาราธอน
ขึ้นเป็น ห้าหมื่น นะครับ ก็คือโอเวอร์ออลทั่วไปนานาชาตินะครับ
โอ้
ผู้ชาย ห้าหมื่น ผู้หญิง ห้าหมื่น สำหรับคนไทยก็จะมี ห้ารางวัล สี่หมื่น สามหมื่น สองหมื่น หมื่นสี่ และ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับที่ห้า
อืม ถึงว่า Elite ทำไมไปกันเยอะแล้วงานนี้เนี่ยมีทุกระยะนะ Elite ก็สามารถที่จะกระจายตัวกันได้ด้วยโอ้โห งานนี้น่าไปมากเลยค่ะโอ้โหแล้วเส้นทางวิ่งดูดีมากเลยนะคะ
ครับ ก็เป็นบริเวณเลียบชายหาดด้วยนะ
อืมดูดีถึงว่า
สวยน่าจะบรรยากาศดี
น่าลองเนาะสงสัยเราต้องลองไปสักปีและสงขลามาราธอนนะคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่น่าสนใจค่ะคือสงขลามาราธอนสมัครได้ที่ไหนคะไทยรันไหม
มาครับ ไทยรันครับผม
ไทยรันนะคะ
ยังสมัครได้อยู่นะครับ
สมัครได้อยู่ค่ะ
ไม่เต็มนะครับยังรับอยู่
ค่ะ อาทิตย์สุดท้ายค่ะ เรามีงานอะไรที่น่าสนใจคะ
สามสิบเอ็ด สิงหาแนะนำเป็น
ค่ะ
Run with the Flow โดยโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ
ค่ะ อันนี้น่าจะไม่ใช่วิ่งที่ไหนคะ
สวนหลวงรเก้าวิ่งเพื่อหัวใจและสมองปีที่สองนะครับ
ซึ่งรายได้นะคะ หลังหักค่าใช้จ่ายก็นำไปมอบให้กับมูลนิธิเวชดุสิตนะคะ ของสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะคะ และงานนี้จัดที่สวนหลวงในกรุงเทพนี่เอง
สวนหลวงรเก้า
หวังว่างานและงานนี้คงจะไม่ใช่วิ่งทิพย์
ไม่ทิปแน่นอน
เหมือนที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าจัดโดยโรงพยาบาลกรุงเทพแหละนะคะ
ครับ
ก็ไม่น่าทิพย์มีระยะอะไรบ้างคะ
มี สิบจุดห้า และ ห้า กิโลนะครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่
อุ๊ยตอนนี้ยังเป็น Early Bird อยู่นะครับ
โอ้ จนถึงวันที่เท่าไหร่คะ Early Bird
จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับยังสมัครกันได้
อืม ยังมีโอกาสนะคะสมัครกันได้ เลย
Early Bird สิบจุดห้า กิโล ห้าร้อยยี่สิบ บาท
ค่ะ
ไม่แพงนะ
ไม่แพง
สี่ ห้า กิโลที่ สี่ร้อย บาทนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเลยนี้เราอาจจะปรับราคาอีกประมาณร้อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วน วี ไอ พี ก็ยังเป็น Early Bird วี ไอ พี นะครับ พันแปด
อืม ค่ะ
พันแปด สำหรับ เอ่อ สิบจุดห้า และ ห้า กิโลราคาเท่ากัน สามารถซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพได้นะครับ ราคาประหยัดนะครับ ก็ดูในเพจของร้านราได้นะครับ ว่าเท่าไหร่บ้างนะครับ
การสมัครก็คือสมัครได้ที่ร้านลาเนาะ
ครับผมเข้าไปในร้านลาแล้วก็เสิร์ช Run with the Flow นะครับ เนี่ยก็จะมีแพ็กเกจตรวจสุขภาพ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเราสมัครวิ่งนะครับ
เป็นของโรงพยาบาลกรุงเทพดังนั้นเนี่ย โปรแกรมตรวจแพ็กเกจก็น่าจะเป็นที่โรงพยาบาลกรุงเทพเนาะคุณตีใหญ่เนาะ
แน่นอนครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่น่าสนใจที่ใครอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนนะคะก็เป็นหนึ่งงานที่แนะนำเนาะ
ครับ
และอันนี้ก็เป็นงานวิ่งที่น่าสนใจนะคะในเดือนสิงหาคมที่พวกเรายังสามารถหาสมัครกันได้นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะมีงานอะไรที่แนะนำหรือมีงานอะไรที่อยากจะประชาสัมพันธ์ก็เขียนคอมเมนต์แจ้งให้พวกเราและเพื่อนๆท่านอื่นทราบด้วยเนาะตีใหญ่เนาะ
สิงหาคม ครับผมก็มีหลายๆงานที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็แจ้งมาแจ้งกันมาได้แล้วก็แนะนำกันเพิ่มเติมมา ส่วนใครมีคอมเมนต์สอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจกันด้วยค่ะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และใครที่ยังไม่ได้ subscribe ฝาก subscribe ด้วยนะคะถ้าใครที่ subscribe แล้วไม่ต้องกดซ้ำนะคะ
ครั้งเดียวพอครับ
คำเดียวพอค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ